สวัสดีครับ ผมอดิศักดิ์ สงวนสุข ปัจจุบันตอนนี้มีสมาชิกกลุ่ม 13 คน ที่มาของกลุ่มคือหลังจากที่ผมเรียนจบ ก็คือผมได้มาทำการเกษตร เริ่มจากการทำผักก่อน ผักที่ทำก็จะเป็นผักสลัด การทำตลาดของผักเราเริ่มจากการขายให้ลูกค้าขนาดเล็กก็คืออย่างพวกร้านอาหาร ไปทำสลัดโรลอาหารคลีน แล้วกลุ่มเป้าหมายของเราหลักๆ โดยตรงก็จะเป็นพวกกลุ่มรักสุขภาพ หมอพยาบาล คนมีกำลังซื้อเราปลูกผักมาระยะหนึ่งเรามองเห็นมันค่อนข้างจะเสี่ยงในเรื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิต ศึกษาดูงานศาสตร์พระราชา เรื่องการปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง ป่าของผมอะที่ผมเข้าใจก็คือว่าป่าคือแหล่งอาหารครับ ถ้าเรามีป่าทรัพยากรระบบนิเวศจะกลับมา เราก็ต้องเลือกตั้งแต่การวางแผนจัดการไม้ที่ผมวางแผนไว้มีไม้ 3 อย่าง ไม้ขุดล้อม ไม้ระยะกลาง และไม้บำนาญชีวิต ผมมองถึงเรื่องระบบนิเวศ อย่างต้องเกื้อกูลกัน ได้ใบไม้จากการปลูกป่า ใบไม้เราไปผสมกับมูลสัตว์เป็นดินถุงปลูกกิ่งไม้ที่เราสามารถตัดมาแล้วเรามาเผาถ่าน คือได้ถ่าน อย่างที่ 2 ก็คือได้ควันควันไฟก็สามารถเอาไปไล่แมลงน้ำส้มควันไม้ที่เราได้ เอาไปไล่แมลงดับกลิ่นคอกสัตว์อย่างหนึ่งที่เราได้ก็คือถ่านป่นเท้าทำเป็นดินปลูกและอีกหนึ่งอย่างที่คือเป็นการอนุรักษ์พันธุ์ไม้ไม่ให้พันธุ์ไม้เขาสูญพันธุ์ต่อไป ต่อไปก็คือธนาคารเมล็ดพันธุ์สามารถพึ่งตนเองได้ก็คืออย่างที่ผมศรัทธาในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่กลุ่มวิสาหกิจเราหลักๆ เราก็จะทำพืชผสมผสานครับก็จะเป็นไม้ป่ากับไม้ผลแล้วสินค้าที่เราแปรรูปก็จะมีหม่อนสามรสแยมหม่อนกล้วยกวน จะมีวาฟเฟิลกรอบ แล้วก็จะมีไข่เค็มสินค้าที่เราได้มาตรฐานก็จะเป็น โอท็อปกล้วยกวนผักสลัดครับได้รับมาตรฐาน GAP ของกรมวิชาการเกษตร ช่องทางในการจัดจำหน่าย ช่องทางตลาดชุมชนไม่ว่าจะเป็น Facebook กับเพจครับการออกบูธสุดท้ายก็จะเป็นการศึกษาเข้าดูงานของหลาย ๆ หน่วยงาน การมีส่วนร่วมของกลุ่มวิสาหกิจเราจะจัดประชุมอย่างน้อยเดือนละ 1 ครั้งครับ งานจากการทำงานหลักก็จะมาแปรรูปสินค้าเกษตรที่ว่าเรามีกัน ส่วนผลงานที่เคยได้รับก็คือรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับเขต โครงการ 76 โมเดล 76 จังหวัด การปลูกพืชเศรษฐกิจสร้างมูลค่าสูงครับ ที่ 2 ก็จะเป็นต้นแบบครัวเรือนโคกหนองนา ของนครสวรรค์ครับ รางวัลที่ 3 ก็จะเป็นการปลูกผักสวนครัวเพื่อความมั่นคงทางอาหารครับของจังหวัดนครสวรรค์ครับ กลุ่มวิสาหกิจเราได้ขึ้นทะเบียนกลุ่มเกษตรกร กับสภาเกษตรกรจังหวัดนครสวรรค์และได้รับการสนับสนุนระบบรดน้ำ อัตโนมัติด้วยมือถือ ก็ทางกลุ่ม วิสาหกิจเราก็ขอขอบคุณทางสภาเกษตร ที่มอบระบบรดน้ำ อัจฉริยะให้เราขอบคุณครับ